สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้หนุ่มกุ้งอร่อย Channel มาอร่อยกันอีกแล้วกับเมนูนี้ครับ นั่นคือ โหระพาคั่วไข่ไส้กรอกอีสานครับ นี่นะฮะ มีแค่นี้เองนะครับสามารถอร่อยได้ ทำไมเราถึงเลือกโหระพาที่จะมาคั่วไข่ในวันนี้เพราะเหตุใดนะครับวันนี้นะครับเราจะ ทำกันแบบกินกันแบบอร่อยเลยทีเดียวโหระพานี้เราได้มาจาก สวนของ แม่ก้อยพาทำนะฮะ นี่ไปเอามาแล้วนะครับสำหรับโหระพา ใบ รู้สึกจะใบอ่อนๆมากนะครับ นะครับแล้วก็มี ไข่ไก่ด้วยนะครับสองฟองนะฮะ นะครับ แล้วก็มีพริกซอยนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ไส้กรอกอีสานครับที่ย่างแล้วนะฮะ ย่างแล้วก็ นำมาซอยหั่นๆแบบนี้นะครับประมาณนึงไม่ต้องให้ ละเอียดมากนะครับประมาณนี้แหละนะฮะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรครับมีแค่นี้ก็อร่อยได้ นะครับ อ้าวเดี๋ยวไปทำกัน ว่าจะเป็นอย่างไรกับเมนูนี้ครับ เปิดแก๊สครับตั้งกระทะไว้แบบนี้ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะครับ ลำดับแรกครับเราใส่อะไรก่อนครับ ใส่นี่เลยครับ ไส้กรอกอีสานก่อนเลย นะฮะ ตามมาด้วยพริกซอยครับ ตามมาด้วยน้ำมันหอยสักนิดนึง ใส่ลงไปครับ สองฟองเลยนะฮะ คั่วไข่ครับ เราไม่ต้องไปปรุงอะไรมากนะครับ เพราะว่าไส้กรอกอีสานเนี่ย จะมีรสชาติโดยเฉพาะของเขามาแล้ว ส่วนน้ำมันหอยที่เราใส่ลงไป ตอนช่วงหนึ่งนั้นทำให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มด้วยน้ำตาลทรายสักนิดเดียว นะครับ ปลายช้อนอีกเหมือนกันนะฮะ สำหรับ น้ำตาลทรายครับ นี่ฮะ ที่หนุ่มกุ้งไม่ไปคนอะไรมากครับให้ไส้กรอกอีสานนั้นไม่เละมากนะครับ แล้วตัวไข่ก็ บางชิ้นก็เข้าเนื้อกับไส้กรอกบางชิ้นก็แยกตัวออกมาครับจะเป็นรสชาติอีกอย่างหนึ่ง นะฮะแค่นี้แหละครับ นี่เลยง่ายๆครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือใบโหระพานี่แหละ นะฮะที่ เด็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ ทำไมเราถึงใช้ใบโหระพาครับ โหระพานี่จะมีกลิ่นหอมที่ไปตัดกับ ความเขาเรียกว่า ความมัน นะฮะของไส้กรอกทำให้รสชาติดียิ่งขึ้นนะครับ นี่ฮะได้กลิ่นหอมมาเลยครับของใบโหระพาครับ โอเคครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ ตอนนี้ครับ ตักใส่จานกันเลย นี่เลยฮะ โหระพาคั่วไข่ ไส้กรอกอีสานนะครับ มาแล้วครับ เมนูวันนี้ง่ายๆอีกเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะ ถ้าคุณผู้ชมได้ กลิ่นของใบโหระพา เรียกว่าชวนอร่อยชวนน่ากินยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ ให้เป็นไส้กรอกอีสาน นะครับ แต่บางครั้งเราอาจจะมีหมู สามชั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ นำใบโหระพามาคั่วไข่ ลงคลุกเคล้ากับทาง ไส้กรอกอีสานครับ ลงตัวแน่นอนครับ โดยเฉพาะใบโหระพาเนี่ย เรียกว่า ตัดกับไส้กรอกอีสาน ได้ดีเลยนะฮะ เรื่องรสชาตินะครับ ไปลองทำกินดูนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มกุ้งด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ